น่ะ น่ะ เอ้มีตังน้องมีตังเด็กแสบตี4แล้วเนี่ย ตื่นมาหากวนละมากวนพ่อละ โน่นเว้นตาแม่มึงกับกรรไกร ใส่นอน แม่มึงก็มาตัดหางแล้วมั้งน่ะ ฮะ แสบดื้อ ตี4แล้วตื่นมาละตื่นมาละมาหากวนละ อิ่มแล้วสิกินนมอิ่มเมื่อกี้ ฮะ ฮะแสบเอ้ยเด็กดื้อเอ้ยนาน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  ดื้อแสบ ไม่ต้องเลยลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลยมีตังลงไปเลย ลงไปเลยลูกหมาเนี่ย นั่นเห็นไหมครับมันมากวนพ่อแล้วนะ ไม่ต้องแล้วมันชอบมาเล่นมาหยอก <laughs> เด็กดื้อเด็กแสบ เด็กซื่อเด็กแสบประจำบ้าน ประจำบ้านหัวหน้าชุด หัวหน้าชุด หัวหน้าชุดเด็กแสบ หัวหน้าชุดแก๊งเด็กแสบ หัวหน้าชุดจามจุรี หัวหน้าชุดจามจุรีจามจุรีเด็กแสบ หัวหน้าชุดจามจุรีใช่ไหมเนี่ย จามจุรีจุฬาใช่ไหมเนี่ยหัวหน้าชุดจามจุรีจุฬา จามจุรีจุฬาหัวหน้าชุด จัดการลงใหญ่หน่อยสิ หัวหน้าชุดเนี่ยกับแม่กิ้มเนี่ย กับแม่ยักษ์มันอ่ะจัดการมันหน่อยสิเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยน่ะไต่ขึ้นมาทำไมเนี่ย ลงไปลงไปพ่อจะได้ถ่ายให้ ป้าป้า ลุงลุงยายยายดูหน่อย ดูสิครับมันดื้อมันแสบ ลงไปลงไป เร็วๆพ่อจะได้ถ่ายดีๆลงไปเนี่ยลงมามือเนี่ย ลงมามือเนี่ยเห็นไหมมือเนี่ย ลงไป เร็ว โอ้ยจะมากอดทำไมเนี่ย เร็วๆเอ้มีตัง มีตังมีตังลงไป จริงเลยมันเนี่ย ลงไปสิหลานไปไหนไอ้น้องเป็ดไปไหนน้องเป็ดไก่นุ้ยไปไหน น้องเป็ดไก่นุ้ยไปไหน น้องเป็ดไก่นุ้ยไปไหน บอกให้ลงให้ลงให้ลงมีตัง โอ้ยดื้อจริงๆแล้วเราเนี่ย ไปเล่นกับหลานไป ลงไป ได้ยินไหมเนี่ย ลงไปข้างล่างไป ลงไป ไม่ต้อง ไม่ต้อง มันเขี้ยวมันจังเลยเนี่ย ดื้อมันแสบ เป็นหัวหน้าชุดแล้วแสบแล้วเราเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดเนี่ย หัวหน้าชุดจามจุรีเนี่ย เด็กแสบเนี่ย เอ้ย นะ ฟินสบายใจ อยู่กับพ่อเนี่ยสบายใจ ฟิน ชอบ ขึ้นมาเล่น จะได้ที่เตียง มาเล่นแต่กับคน เขาติดครับพอเลี้ยงเขาแต่เด็ก จะเชื่องเชื่องมากมีตังแสนรู้ ได้มาแต่เล็กก็มาป้อนนมนอนเอามานอนในผ้าห่มนอนด้วยกันตื่นมาก็ป้อนนมนอน จนโตมันก็เลยเชื่องติด เวลาเห็นเราวิ่งใส่กระโดดใส่ หลานก็เหมือนกันแต่เขามีพ่อมีแม่มันก็เลยไม่ค่อยเป็นเหมือนป้ามันนะอันนี้เป็นป้ามีตังเป็นป้าแล้ว ป้าแล้ว ลูกไม่ได้สักที ท้องทีไรลูกหลุดทุกที เอ๊ะมีตังเนี่ย พอได้แล้ว ดื้อแสบ หัวหน้าชุดหัวหน้าชุด หัวหน้าชุดจามจุรี หัวหน้าชุดจามจุรี พอละไม่เล่นกับมันละเบื่อ เบื่อ เบื่อพอไม่เล่นกับมันละ พอเบื่อเบื่อมันมาก เบื่อมันมากเลยไอ้มีตังค์เนี่ย เบื่อมันมากเลย คลิปนี้เอา5 นาทีเลย จัดไป5 นาทีเลยคลิปนี้ ยาวไปเลยยาวไปเลยลงคลิปยาวไปเลย ลงหมาเนี่ย หมามีตังค์เนี่ย โอเคครับ5 นาทีละ